สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะในวิชาภาษาไทยของเรานะคะคุณครูก็ได้ให้นักเรียนนะคะกลับไปทบทวนนะคะเนื้อหาในบทที่หนึ่งใบโบกใบบัวของเรานะคะเพื่อที่จะมาทำการสอบนะคะในวันนี้นะคะโดยจะมีการสอบในสามหัวข้อเรื่องนะคะก็คือหนึ่งก็คือใบโบกใบบัวนะคะ สองก็คือคำที่ผสมสระ อาร์ อี โอ และสามนะคะก็คืออักษรกลางที่เราได้เรียนผ่านไปแล้วนะคะโดยผ่านบทเพลงนะคะของคุณครูแว่นดำนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนนะคะทบทวนว่าอักษรกลางเนี่ยร้องเพลงเป็นยังไงนะคะเด็กๆจะคุ้นหูกันหรือเปล่านะคะอ่ะไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่ง ไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่งอักษรกลางอักษรกลางอักษรกลางมีอยู่เก้าตัวอักษรกลางอักษรกลางพันเก้าเสียงเหมือนเสียงดนตรี อ่าอักษรกลางนะคะมีอยู่เก้าตัวพันห้าเสียงเหมือนเสียงดนตรีนั่นเองนะคะอ่าเด็กๆเตรียมสมุด ในสมุดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะอ่าในสมุดของเรานะคะในการทำแบบทดสอบหลังเรียนใบโบกใบบัวของเรานะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนนะคะทำการเขียนวันที่นะคะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พจุดสจุดสองห้าหกสี่นะคะขีดเส้นปิดนะคะแล้วก็เขียนสอบบทที่หนึ่งโดยบทที่หนึ่งของเราในวิชาภาษาไทยนะคะคือใบโบกใบบัวนั่นเองค่ะเด็กๆเขียนมาเลยนะคะหนึ่งข้อที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเด็กๆเขียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่าเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่าในข้อที่หนึ่งของเรานะคะอ่าข้อที่หนึ่งวิธีการตอบก็เหมือนเดิมเลยนะคะถ้าเด็กๆตอบข้อไหนอ่าสมมติในข้อที่หนึ่ง ในข้อที่หนึ่งเด็กๆตอบข้อไหนกอไก่ขอไข่หรือว่าคอควายเด็กๆก็นำข้อนั้นนะคะไปเขียนหลังเลขข้อหลังเลขข้อที่อยู่ในสมุดของเรานะคะ อ่าเป็นแบบนี้นะคะอ่ะเริ่มกันเลยค่ะในข้อที่หนึ่งนะคะ คำสั่งเขาบอกว่าจงเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ จงเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อ่ะ ข้อที่หนึ่งใบโบกใบบัวมีจุดๆนะคะ มีอะไรคะดูรูปภาพนะคะ กอไก่คุณครูไม่อ่านให้ฟังนะคะเด็กๆต้อง อ่านเองนะคะกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควายนะคะ เด็กๆจะต้องรู้ว่าคำในภาพเนี่ยเขียนยังไงนะคะ แล้วก็สะกดออกมาเป็นข้อไหนนะคะ ข้อกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควายนะคะ คุณครูจะจับเวลานะคะ ให้กับนักเรียนได้คิดนะคะอ่าอ่าตอนนี้เด็กๆหลายคนนะคะ ก็ตอบเสร็จแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปในข้อที่สองกันต่อเลยนะคะอ่าข้อที่สองของเรานะคะ จงเติมคำในช่องว่างให้ถูกต้อง สอง ใบโบกใบบัว มีจุดจุดจุดอ่าภาพนี้เวลาเขียนตอบเนี่ยเขียนตามข้อใดนะคะกอไก่ ขอไข่ คอควายค่ะ ให้เวลาตอบนะคะ ให้เวลาคิดให้เวลาสะกดนะคะอ่าเด็กๆตอบเสร็จกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปในข้อที่สามกันต่อเลยนะคะอ่าข้อที่สามนะคะ ถามว่า ใบโบกมีสิ่งใดที่ใบบัวไม่มี ข้อที่สามนะคะ ถามว่าใบโบกมีสิ่งใดที่ใบบัวไม่มีกอไก่ขอไข่ หรือคอควายค่ะ เด็กๆฝึกอ่านนะคะคำศัพท์ในตัวเลือกของคุณครูแต่ละข้อเนี่ยเป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปแล้วทั้งนั้นเลยนะคะ คุณครูจะอ่านแค่โจทย์ให้ฟังนะคะอ่าเริ่มได้เลยนะคะ เริ่มตอบเริ่มคิดได้เลยค่ะ อ่ามีเด็กๆบางคนเขียนตอบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามา ต่อในข้อที่สี่กันเลยนะคะ อ่าในข้อที่สี่ของเรานะคะอ่า จากภาพนะคะ จากภาพ จากรูปภาพตรงกับคำในข้อใดนะคะอ่ะในข้อนี้คุณครูผิดนิดนึงนะคะผิดนิดนึงนะคะ ข้อนี้อ่าไม่ใช่แบบนี้นะคะให้เราเปลี่ยนใหม่นะคะ อ่าเป็นคำนี้ค่ะ คุณครูแก้แล้วนะคะอ่ะเด็กๆจะตอบว่าอะไรคะในข้อที่สี่นะคะจากรูปภาพตรงกับคำในข้อใดนะคะ กอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควายนะคะ อ่าเด็กๆบางคนตอบเสร็จแล้วนะคะบางคนยังตอบไม่เสร็จนะคะสู้ๆนะคะเด็กๆ อ่าเด็กๆตอบเสร็จกันหมดทุกคนแล้วใช่ไหมคะ อ่าสมมติว่าถ้าใครเขียนตอบไม่ทันคุณครูนะคะก็สามารถกดหยุดได้นะคะกดหยุดวิดีโอนะคะแล้วก็เขียนให้เสร็จนะคะของเรานะคะ อ่ะต่อไปในข้อที่ห้านะคะ จากรูปภาพ ตรงกับคำในข้อใดนะคะ จากรูปภาพเด็กๆดูภาพนี้แล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าตรงกับคำในข้อใดนะคะข้อที่กอไก่นะคะ ขอไข่ หรือ คอควายค่ะ ให้เวลาเด็กๆได้คิดนะคะ อ่า ต่อไปในข้อที่หกกันเลยนะคะอ่าข้อที่หก จากรูปภาพตรงกับคำในข้อใดนะคะกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควายดีคะ อ่าให้เด็กๆอ่านนะคะแล้วก็ คิดว่าเอ้ยในภาพเนี่ยตรงกับคำในข้อใดนะคะซึ่งคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยมีเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นนะคะ อ่าเด็กๆคิดออกแล้วใช่ไหมคะอ่านแล้วข้อนี้แน่ๆเลยเราก็เคยเรียนมาแล้วนะคะอ่า เดี๋ยวเราจะไปข้อที่เจ็ดกันต่อเลยนะคะ อ่าคำนี้นะคะจากภาพนะคะ จากภาพจากรูปภาพตรงกับคำในข้อใดนะคะกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควายนะคะภาพนี้นะคะเด็กๆลองคิดนะคะภาพนี้นะคะตรงกับคำในข้อใดแล้วมาฝึกอ่านนะคะ อ่าให้เวลาเด็กๆได้คิดกันนะคะ อ่าต่อไปเราไปในข้อที่แปดกันเลยนะคะอ่าคำนี้นะคะ อ่าจากรูปภาพนะคะตรงกับคำในข้อใดนะคะกอไก่ ขอไข่ หรือว่าคอควายคะจากรูปภาพของเรานะคะ ตรงกับคำในข้อใดนะคะกอไก่อย่างนี้หรือเปล่า ขอไข่อย่างนี้หรือเปล่าหรือว่าคอควายอย่างนี้หรือเปล่า จากภาพของเรานะคะตรงกับคำในข้อใดนะคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคิดคิดคิด ฝึกอ่านนะคะสระ ทุกสระที่คุณครูนำมาทำเป็นตัวเลือกให้นะคะแล้วก็คำทุกคำที่คุณครูเอามาทำเป็นตัวเลือกให้นะคะเด็กๆนะคะก็ได้เรียนผ่านมาหมดแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆหลายคนนะคะก็ตอบคำถามแล้วก็เขียนคำตอบในสมุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปในข้อที่เก้ากันเลยนะคะ ข้อที่เก้านะคะ อักษรกลาง มีทั้งหมดกี่ตัวนะคะข้อที่เก้านะคะอักษรกลางมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะกอไก่ เจ็ดตัว ขอไข่ แปดตัว คอควายเก้าตัวนะคะ อ่าเดี๋ยวให้เวลาเด็กๆได้ตอบนะคะ เดี๋ยวให้เวลาเด็กๆได้ตอบนะคะ เมื่อกี้เราร้องเพลงกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่า เราร้องเพลงกันไปแล้วนะคะ ทีนี้เด็กนักเรียนจำได้หรือเปล่าคะ อ่า ร้องผ่านไปแล้วนะคะ เด็กๆนักเรียนจำกันได้นะคะ ต่อไปนะคะในข้อที่สิบของเรานะคะ คุณครูจะให้ทำในเชิงของการปฏิบัตินะคะ ก็คือคุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยส่งคลิปท่องจำอักษรกลางนะคะ โดย จะให้มีการแนะนำตัวด้วยนะคะว่าสวัสดีค่ะ ดิฉันหนูชื่อเด็กหญิง อะไรนะคะ ชั้นป หนึ่งทับหนึ่งเลขที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตามด้วย การท่องจำอักษรกลางนะคะ โดยเราจะท่องกันว่าไก่จับตาดู เด็กเต้นบนปากโอ่งนะคะ ให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอของตัวเองมาให้คุณครูนะคะ เป็นการ ทำแบบทดสอบข้อที่สิบนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะ การทดสอบของเรานะคะ ก็ได้เสร็จสิ้นแล้วนะคะ คุณครู ให้นักเรียนนะคะ ส่ง สมุดถ่ายภาพสมุดนะคะ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ ส่งมาทางไลน์ส่วนตัวของคุณครูเพื่อให้คุณครูได้ตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะ ห้ามส่งทางกลุ่มเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เดี๋ยวเพราะว่าเพื่อนนะคะจะลอกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบขอจบคลิปวิดีโอไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ